นะคะ ในส่วนของบทที่ หก หัวข้อเรื่องขั้นตอนการจัดซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จ ก็จะมี ห้า ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ประเมินความต้องการของระบบสารสนเทศ ขั้นตอนที่ สอง กำหนดหาผู้ขายซอฟต์แวร์ ขั้นตอนที่ สาม การประเมินทางเลือกต่างๆของซอฟต์แวร์สำเร็จ ขั้นตอนที่ สี่ การซื้อซอฟต์แวร์ และขั้นตอนที่ ห้า การติดตั้งระบบ มาดูขั้นตอนที่ หนึ่ง การประเมินความต้องการของระบบสารสนเทศ ขั้นตอนนี้อยู่บนการวิเคราะห์ระบบที่ต้องการ ต้องกำหนดคุณลักษณะสำคัญของระบบ ประเมินปริมาณและการเติบโตในอนาคต กำหนดสิ่งจำเป็นของฮาร์ดแวร์ และเตรียมการเพื่อการขอใบเสนอ ใบข้อเสนอ และใบเสนอราคา กำหนดคุณลักษณะสำคัญของระบบ การประเมินระบบที่ต้องการเป็นการเน้นให้เห็นถึงลักษณะสำคัญที่ระบบต้องมี ยกตัวอย่างธุรกิจที่มีสาขาทั่วประเทศสหรัฐ ดังนั้นระบบเงินเดือนต้องมีความสามารถในการหักลดอัตราภาษีที่เกี่ยวข้องในทุกรัฐ ประเมินปริมาณและการเติบโตในอนาคต มีความจำเป็นต้องทราบปริมาณที่ใช้อยู่ของการจัดการและการประเมินผล และการประเมินการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลา สามถึงห้า ปี กำหนดสิ่งจำเป็นของฮาร์ดแวร์ ตามที่ได้กล่าวไว้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่า ซอฟต์แวร์ต้องทำงานอย่างถูกต้องบนฐานงานแพลตฟอร์มที่ใช้อยู่ หรือที่เสนอให้ใช้ ควรตัดสินใจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ก่อน เพราะเป็นส่วนประกอบหลักของระบบ การเตรียมการเพื่อขอใบข้อเสนอ หรือใบเสนอราคา เพื่อรวบรวมข้อมูลที่ต้องใช้ในการตัดสินใจ เอกสารทั้งสองอย่างคล้ายกัน แต่ใช้ในสถานการณ์ต่างกัน ลักษณะสำคัญของใบข้อเสนอ Request for Proposal อาร์ เอฟ พี ย่อๆว่า อาร์ เอฟ พี คือรายการคุณลักษณะและข้อกำหนดที่เขียนส่งให้ผู้ขายที่น่าสนใจ ซึ่งจะทำรายการนี้เมื่อยังไม่ได้กำหนดสิ่งที่ต้องการใช้อย่างแน่นอน ผู้ขายจะดูรายการจาก อาร์ เอฟ พี เพื่อหาสินค้าที่ตรงตามความต้องการ พร้อมด้วยข้อแนะนำและทางเลือกต่างๆ อาร์ เอฟ พี อาจมีขนาดและความซับซ้อนแตกต่างกัน เช่น ระบบใหญ่อาจต้องใช้หลายสิบหน้า เพื่อระบุความต้องการและลักษณะสำคัญพิเศษ อาร์ เอฟ พี ยังมีข้อคำขอให้กำหนดราคา และกำหนดเงื่อนไขในการชำระเงิน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปดูได้เกี่ยวกับ เอ่อ อาร์ เอฟ พี อาร์ เอฟ พี เนี่ยเป็นใบเสนอความต้องการให้ผู้ขายแสดงว่าซอฟต์แวร์ของตนนั้นสนับสนุนคุณลักษณะสำคัญและรายงานอย่างไรบ้าง หรือมีการวางแผนจะเตรียมเสนอคุณลักษณะสำคัญบางอย่างของเวอร์ชันในอนาคต ส่วนข้อมูลในเรื่องราคาและเงื่อนไขการชำระเงินต่างๆ จะปรากฏอยู่ในส่วนถัดไปนะคะ ก็คือจะเห็นว่าเรามีการกำหนดความต้องการทางธุรกิจนะคะ แล้วก็มี อาร์ เอฟ ไอ แล้วก็ อาร์ เอฟ พี นะคะ ต่อมานะคะ สำหรับใบเสนอราคา Request for เอ่อ Quotation หรือ อาร์ เอฟ คิว เมื่อทราบรายละเอียดของสินค้าหรือซอฟต์แวร์ที่ต้องการแล้ว จึงสามารถขอให้ผู้ขายเสนอราคา อาร์ เอฟ คิว สามารถเกี่ยวข้องกับการซื้ออย่างเปิดเผย หรือประกอบด้วยแนวทางการเลือกสำหรับการซื้อ ทางเลือกในการเช่าและการบำรุงรักษา หรือการให้ ความสนับสนุนในด้านเทคนิคต่างๆ ขั้นตอนที่สอง กำหนดหาผู้ขายซอฟต์แวร์ ขั้น ต่อไปคือกำหนดการหาผู้ขาย ถ้าซอฟต์แวร์ทำงานกับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล อาจติดต่อซื้อซอฟต์แวร์จากผู้ขายซอฟต์แวร์ทางธุรกิจ ถ้าซอฟต์แวร์ที่ประมวลผลบนเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ ปัญหาคืออาจไม่สามารถซื้อจากแหล่งค้าปลีกได้ ดังนั้นอาจหาสินค้าที่เป็นที่นิยมและติดต่อกับผู้ขายบริษัทแหล่งอุตสาหกรรม หรือที่ที่ปรึกษาทางด้านไอที อินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งตลาดเบื้องต้นสำหรับสินค้าไอทีทุกประเภท และสามารถค้นพบรายชื่อผู้ขายสำคัญสำคัญ และรายการสินค้าที่จำหน่ายมากมายบนเว็บไซต์ ถ้าต้องการหาระบบประยุกต์ตามแนวดิ่ง สำหรับอุตสาหกรรมประเภทต่างๆ สามารถค้นจาก Industry Trade Journal หรือเว็บไซต์ในรูป แสดงบริษัทไอทีที่ซึ่งชำนาญในการทำซอฟต์แวร์สำหรับอุตสาหกรรมประเภทต่างๆ เช่น โรงพยาบาล รถยนต์ ธุรกิจค้าปลีก อย่างเช่น บริษัท Micro Perfect Corporation เป็นตัวอย่างบริษัทที่ปรึกษาด้านไอทีที่พัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับอุตสาหกรรมประเภทต่างๆ วิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้บริการของบริษัทที่ปรึกษา ผู้ให้คำปรึกษาด้านไอทีนี้จะมีบริการพิเศษที่ช่วยเหลือซอฟต์แวร์ ที่ธุรกิจต้องการใช้ ข้อดีคือการเรียนรู้จากประสบการณ์ ซึ่งอาจเกิด ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น แต่คุ้มค่าเพราะเป็นการป้องกันข้อผิดพลาด ซึ่งอาจทำให้เสียหายมากกว่า แหล่งข้อมูลที่มีคุณค่าอีกแหล่งหนึ่ง อีกแห่งหนึ่งก็คือ Usenet ซึ่งเป็นศูนย์รวมของข้อมูลที่กว้างขวางมากบนอินเทอร์เน็ต มี Newsgroup ซึ่งครอบคลุมหัวข้อเรื่องต่างๆที่ต้องการ เป็นแหล่งหาข้อมูลที่ยอดเยี่ยม และยังเป็นสถานที่ติดต่อและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนักวิเคราะห์ระบบ และก็ผู้มี ผู้มีความชำนาญด้านไอทีอื่นๆ ขอจบในส่วนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ